สวัสดีครับ ผมเจตชวกรธนานิธิพักษ์นะครับ ยินดีได้รู้จักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้ รับเกียรตินะครับ ได้รับเกียรติให้มาพูดเรื่อง แผนการตลาดของอะโทมี่นะครับ อะโทมี่บอกว่าจะมาเปลี่ยนประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่ายนะครับ ประวัติศาสตร์ธุรกิจเครือข่าย ตอนผมได้ฟังคำนี้ครั้งแรกผมก็งงๆจะมาเปลี่ยนอะไร ธุรกิจเครือข่ายก็คือการขายของกับชวนคนเขาจะมาเปลี่ยนอะไร พอมาศึกษาอะโทมี่มากเข้ามากเข้าเราก็เลยเข้าใจเลยว่าอะโทมี่แตกต่างจากธุรกิจเครือข่ายขายตรงโดยสิ้นเชิงครับ ธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่ที่เรารู้จักส่วนใหญ่เขาจะขายของของถูกหรือของแพงครับ ส่วนใหญ่เขาขายของแพงอภิมหาแพง พอเขาขายของแพง คนไม่ซื้อพอคนไม่ซื้อเราเลยต้องออกไปขายไปตื้อง้อขอขายใช่หรือไม่ ธุรกิจเครือข่ายเป็นแบบนี้ แล้ว ส่วนใหญ่เก็บค่าสมัครเก็บค่าแรกเข้า มีค่าต่ออายุรายปี พอคุณออกไปขายของไม่ได้เขาก็บังคับให้คุณซื้อสินค้ารักษายอดทุกเดือนใช่หรือไม่ นี่คือปัญหาของธุรกิจเครือข่ายส่วนใหญ่บนโลกใบนี้หนึ่งของแพง คะแนนน้อยสองเสียค่าสมัครมีค่าต่ออายุรายปีบังคับรักษายอด สี่ต้องไปตื้อง้อขอขายอ่ะสี่ห้าอย่างเนี้ย อะโทมี่ไม่หนึ่งข้อดีของอะโทมี่หนึ่งสมัครฟรี ไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีบังคับรักษายอด ขายของดีราคาถูก เนี่ยเป็นเหตุผลเลย ตอนที่ผม จะสมัครอะโทมี่ตอนที่ผมรู้จักกับสปอนเซอร์ของผมผมถามเขาเลยว่าบริษัทอะโทมี่เป็นบริษัทของประเทศไหน เขาบอกว่าเป็นของเกาหลีผมว่าอ้าวเขาเป็นของเกาหลีนี่ผ่านเขาก็สงสัยทำไมมันผ่านละคนตุ้มผมบอกเลยว่า คนทั่วโลกเป็นติ่งเกาหลีครับตอนนี้กระแส เคป๊อปอะ เคป๊อป K-wave อะไรเงี้ยกระแสของเกาหลีไปทั่วโลกครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นสินค้ามาจากเกาหลีเนี่ยสินค้ามันขายตัวมันเองมันสอบผ่าน ไม่ใช่สินค้ามาจากประเทศ ประเทศไหนก็ไม่รู้อ่ะคุณคิดเองเนี่ยถ้าเกิดมาจากจีนอย่างเงี้ยคนคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมั่นใจสินค้าจีนใช่ไหมไม่ค่อยมั่นใจสินค้าอ่าคุณภาพในคุณภาพของสินค้าของประเทศจีนใช่หรือไม่คนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นพอบอกว่าเป็นของจีนคนจะอืมดีหรือเปล่าเนาะดีหรือไม่ดีหรือดีอะไรมันจะเกิดความลังเลไงลองบอกเป็นสินค้ามาจากเกาหลีมาจากญี่ปุ่นมาจากอเมริกา ใช่ไหมมาจากสวิตเซอร์แลนด์แบบเนี้ยคนจะรู้เลยว่าของมาจากประเทศเหล่านี้เป็นของดี มันก็เปิดใจคนง่ายไงเนี่ยเป็นเหตุผลเหตุผลแรกที่ผมเลือกอะโทมี่เหตุผลที่สองผมถามเลยถามสปอนเซอร์ผมราคาสินค้าเป็นยังไงครับ ของดีและถูกคุณตุ้มเป็นของดีและราคาถูกมากผมว่าโหอย่างนี้ผมสมัครเลยเขาก็ถามทำไมอ่ะ ทำไมคุณสมัครง่ายจังเขาบอกอ๋อก่อนหนึ่งมันเป็นจะมาจากเกาหลีสินค้ามันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วพอเป็นของดีราคาถูกคนจะซื้อซ้ำครับ ถ้าดีและแพงถ้าดีแต่แพงคนจะคิดเยอะละมันดีนะแต่มันแพงเอาไว้ก่อนเนี่ยมันก็เป็นเหตุผล เป็นเหตุผลที่ผมเลือกอะโทมี่นะครับ และแผนการการตลาดของอะโทมี่เนี่ยประธานปาร์คบอกว่าเราจะเน้นเรื่องความสมดุลและความยุติธรรม ในที่นี้มีใครชอบให้ถูกเอารัดเอาเปรียบไหม สมมติคุณทำงานประจำคุณทำงานประจำอยู่นะ ทำงานกับเพื่อนร่วมงานน่ะมีเพื่อนร่วมงาน อยู่หนึ่งถึงสองคนเนี่ยอู้งาน คุณทำอยู่คนเดียวแต่เขาอู้งานถึงเวลาจ่ายเงินรับเงินเท่ากันอ่ะคุณยอมไหม คุณยอมเสียเปรียบเขาไหม ผมไม่มีใครยอมใช่ไหมผมไม่มีใครยอมถูกเอาเปรียบหรือเสียเปรียบใช่ไหมนี่คือแนวคิดของอะโทมี่ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยไม่ทำ ไม่ทำก็ยังได้นะในอะโทมี่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังไม่ทำในอะโทมี่ก็ยังได้เงิน มันมี มันมีทีมงานใต้สายงานผมเนี่ยคุณแม่สมัครเข้ามาใช่ไหม แม่ก็จับลูกสมัครฝั่งซ้าย อ่าจับ อ่าน้องสาวสมัครฝั่งขวาพอทำไปทำมาองค์กรโตพอรู้แผนว่าอัดแผนอะโตมี่ดีแม่ก็ไปทำให้ลูกจับหาคนมาสมัครต่อลูกฝั่งขวา สรุป ลูกได้เงินครับแต่ได้เล็กๆน้อยๆนะได้เศษเงินได้ไม่เยอะเท่ากับคนที่ทำครับ แผนอะโทมี่ออกแบบมาอย่างนี้แค่คุณเอาตัวคุณเข้าสู่ระบบอะโทมี่ยังไงก็ก็ได้เงินนะครับ จุดเด่นของอะโทมี่คือ กลยุทธ์ masstige ผลิตของดีมาขายในราคาถูก เหมือนเอาของเหมือนเอารถเบนซ์มาขายในราคาโตโยต้าอะไรแบบเนี้ย ถ้ารถเบนซ์มาขายในราคาโตโยต้าใครๆก็ซื้อใช่ไหมครับเพราะว่ามันมันถูกไงดีและถูกคนจะซื้อเองไม่ต้องไปวิ่งหา นะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของอะโทมี่คือการเป็นระบบ binary สองสายงานปกติบริษัทขายตรงส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นระบบ stair step ใช่ไหมระบบเหมือนว่าเวลาเวลาเราไปชวนใครมาเนี่ยเราต้องเอาติดตัวเราหมดเลย สมมติผมไปชวนคุณมาเนี่ยผมมีผมสปอนเซอร์คนอื่นแนะนำคนอื่นเข้าสู่เข้าเข้าสู่บริษัทอย่างเงี้ยผมก็เอาติดตัวผมหมดเลยผมไม่ช่วยคุณด้วย ระบบอื่นแผนเขียนมาแบบนั้นแต่ในอะโทมี่ใช้ binary สองสายงานน่ะ คือผมเอาติดตัวผมได้แค่สองคนสมมติผมแนะนำคุณเข้าสู่อะโทมี่กับนายก พอผมจะแนะนำนายขอนายคอนายงอมาเนี่ยผมเอาติดตัวผมไม่ได้ละผมต้องส่งคนลงไปสมัครต่อคุณน่ะ หรือว่าต่อนายกลงไปผมต้องช่วยให้คุณมี downline ช่วยให้คุณมีทีมงาน ดีไหมถ้าเป็นบริษัทอื่นน่ะเราต้องหา downline เองหาทีมงานเองใช่หรือไม่ นี่คือข้อดีของระบบ binary นะครับ ข้อดีข้อที่สอง สมัครฟรี พอสมัครฟรีคนก็เข้าสู่ระบบได้ง่าย แมคโครโลตัสสมัครฟรีไหมครับฟรีลองแมคโครโลตัสเก็บค่าสมัครใครจะเป็นใครจะไปเป็นลูกค้าจะทำบัตรสมาชิกของแมคโครโลตัสมั่งคงไม่มีใช่ไหมครับปั๊มน้ำมันก็ทำบัตรฟรีเห็นไหมมีการสะสมแต้มเหมือนกันเลยอะโทมี่ก็สมัครฟรีสะสมแต้ม เนี่ยคือข้อดีของอะโทมี่ข้อดีข้อที่สามคือการไม่จำกัดชั้นลึก การไม่จำกัดชั้นลึกนั้นมันดียังไง บริษัทขายตรงส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราจะประสบความสำเร็จเนี่ย ต้องเป็นลูกตรงของเรา ประสบความสำเร็จอย่างเช่นถ้าผมผมไม่ชวนคุณคุณคือลูกตรงของผมถ้าผมอยากประสบความสำเร็จเป็น diamond สมมติว่าต้องมีสามคนแล้วถึงจะเป็น diamond ผมต้องมีลูกตรงของผมเป็นคุณเป็นนายกนายขกขอคอและคุณเนี่ยต้องประสบความสำเร็จผมจึงประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณเลิกไปก่อนล่ะนายกนายขอเลิกไปล่ะ ผมก็ต้องไปหาใหม่ผมก็ไม่มีไม่มีทางที่ประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่งเพชรได้ใช่หรือไม่ แต่พออะโทมี่บอกว่าอย่างนี้มันมันเหนื่อยไปมันยากไปสำหรับคุณ เขาบอกว่าเป็นใครก็ได้ข้างล่างคุณอ่ะที่สมัครต่อกันลงไปจะเป็นคนที่เขาสมัครมาเอง upline ส่งลงไปหรือว่าคุณส่งลงไปหรือว่าคนของคุณส่งลงไปข้างล่างอ่ะจะอยู่ขาในอยู่อยู่ขานอกอยู่ขาซ้ายอยู่ขา จะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกจะพูดภาษาไทยภาษาต่างประเทศขอเขาอยู่ข้างล่างคนซ้าย ซ้ายสองคนขวาสองคนประสบความสำเร็จขึ้นมาเป็น sales master คุณเป็น diamond รับรายได้หนึ่งถึงสามแสนบาทต่อเดือนอย่างนี้ดีไหมครับ ดีใช่ไหมครับเห็นไหมมันง่ายไปหมดเลยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งพอการไม่จำกัดชั้นลึกเนี่ยพอเรามีทีมงานไปโผล่ที่ต่างประเทศใช่ไหม เพราะว่าอะโทมี่ใช้รหัส one world one code คือหนึ่งรหัสใช้ อ่าทั่วโลก มีทีมงานไปอยู่ต่างประเทศทุกคนซื้อกินซื้อใช้อยู่ต่างประเทศนะบางคนชอบซื้อบางคนชอบขายอยู่ต่างประเทศเขาจะเอาคะแนนทุกเม็ดทุกคะแนนน่ะ มารวมคิดเงินปันผลให้เราที่เมืองไทยครับแบบนี้ดีไหมครับ สุดยอดไหมครับ นี่พูดยังไม่จบเลยนะ นะ ที่สำคัญอะโทมี่มีเรื่องระบบเพดานรายได้ เพดานรายได้นั้นมันดียังไงเนื่องจากว่า อะโทมี่ไม่จำกัดชั้นลึกใช่ไหมคะแนนมันจะไหลมาเทมาจากทั่วทุกสารทิศอะทั่วทุกมุมโลกมาหาเราอะ ถ้าเกิดไม่มีเพดานรายได้คนมาก่อนเราไอ้คนที่มาเป็น upline เรามาก่อนเราอะ คะแนนก็จะล้นล้นไปเยอะเลยอาจจะไปวันเป็นร้อยล้านคะแนนพันล้านคะแนน เขาก็จะได้เงินเยอะกว่าเราไงไอเรามาทีหลังเราก็ได้เงินน้อยทั้งทั้งที่ตำแหน่งเท่ากันนะเราไม่มีทางตามเขาทันเลย อะโทมี่บอกงั้นมันไม่แฟร์กับคนมาทีหลังกำหนดเพดานรายได้เลยสูงสุดวันละ สี่หมื่นบาทครับเดือนละล้านสองค่าจับคู่นะ เพราะนั้นคุณมาทีหลังคุณก็ได้วันละสี่หมื่นคนมาก่อนเราก็ได้วันละสี่หมื่นครับทุกคนรับเท่ากันครับเดือนละล้านสองอย่างนี้โอเคไหมครับยุติธรรมไหมครับ นะ คราวนี้คุณตื่นเต้นและคุณเริ่มสนใจในระบบอะโทมี่ มาดูกันว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนหรือแผนการตลาดอะโทมี่มีอะไรบ้างเงินเงินในอะโทมี่มีอยู่สี่ก้อนก้อนแรกเขาเรียกว่าค่า General Commission หรือค่าจับคู่ ก้อนที่สองเขาเรียกว่า Mastership Bonus นะหรือค่าประจำตำแหน่ง Master ข้อที่สามคือ Mastership Promotion เป็นรางวัลเงินสดจ่ายครั้งเดียวที่คุณขึ้นตำแหน่งนะ ข้อที่สี่คือ หกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เรียนรู้นะครับ ค่าจับคู่นะครับค่าจับคู่มียังไงพูดง่ายๆคือเวลาคุณสมัครเข้าสู่อะโทมี่เนี่ย คุณต้องมีคะแนนส่วนตัวนะครับคะแนนส่วนตัวเริ่มที่ หนึ่งหมื่น คะแนน สามแสน เจ็ดแสน ล้านห้าแล้วก็สองล้านสี่แสนคะแนน หนึ่งหมื่น คะแนนนี่เขาเรียกว่าตำแหน่ง member สามแสนคือ agent เจ็ดแสนคือ special agent อ่าล้านห้าคือ dealership นะครับส่วนอ่าสองล้านห้าคือ Exclusive Distributor นะครับคุณจำไว้แค่นี้ก็พอนะหนึ่งหนึ่งหมื่นสามแสนเจ็ดแสน ล้านห้าแล้วก็สองล้านสี่เราต้องมีคะแนนส่วนตัวก่อนเราจึงมีสิทธิ์รับรายได้แต่รายรายได้เรายังไม่เกิดนะถ้าคุณสมัครเข้าสู่อะโทมี่ คนเดียวโดดๆคุณไม่มีคะแนนคุณก็ไม่มีสิทธิ์รับรายได้พอคุณมีคะแนน หนึ่งหมื่น คะแนนคุณก็มีสิทธิ์รับรายได้วันละหกร้อยบาทสูงสุดวันละ สี่หมื่น นะ ถ้ามี หนึ่งหมื่น คะแนนคุณมีสิทธิ์รับรายได้วันละหกร้อย ถ้ามี สามแสน คะแนนก็วันละ หนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดแสน คะแนนวันละ สามพันหกร้อย หนึ่งจุดห้า ล้านคะแนนก็วันละ เจ็ดพันสองร้อย ถ้าสองล้านสี่ขึ้นไปก็วันละหมื่นถึงสี่หมื่นบาทนะครับ คุณจำไว้เท่านี้ คะแนน คะแนนรายได้เราจะมายังไงเวลาเราเข้ามาอะโตมี่อะโตมี่ก็อยากได้ลูกค้านะครับอะโตมี่ก็อยากได้ลูกค้า เขาก็ต้องการให้เราสร้างลูกค้าให้กับอะโทมี่เราต้องแนะนำคนเข้าสู่ระบบสองคนเป็นอย่างน้อยนะครับสองคนเป็นอย่างน้อยก็ให้สมัครฝั่งซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนเวลาเขาสมัครเข้ามา เขาก็ต้องมีการซื้อกินซื้อใช้สะสมแต้มส่วนตัวใช่หรือไม่เพื่อคือมีสิทธิ์รับรายได้แต้มส่วนตัวของทุกคนมันจะสะสมตลอดชีวิตจาก หนึ่งหมื่น ก็กลายเป็น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ของของในบ้านหมดก็ซื้อใหม่ของใหม่มาซื้อหมดของหมดแล้วก็ซื้อซับซื้อวนไปวนมาคะแนนก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหมจาก หนึ่งหมื่น ก็กลายเป็นซ้าย สามแสน คะแนนขวา สามแสน คะแนนคราวนี้ เงินปันผลหรือว่าเงินค่า General Commission เขาดูยังไงเขาก็จะกลับมาดูคะแนนส่วนตัวของคุณอะว่าคุณมีเท่าไหร่ ถ้าคะแนนส่วนตัวคุณมี หนึ่งหมื่น คะแนนซ้ายคะแนนกลุ่มผู้บริโภคทางซ้ายมา สามแสน ขวามา สามแสน คุณได้หกร้อยครับแต่ถ้าคะแนนส่วนตัวคุณมีที่ สามแสน คะแนนซ้ายมา สามแสน ขวามา สามแสน คุณได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเข้ากระเป๋าเห็นไหมครับยิ่งมีคะแนนส่วนตัวมากก็ยิ่งมีสิทธิ์รับเงินปันผลมากก็เหมือนเรามีหุ้นน่ะยิ่งมีหุ้นมากเราก็มีสิทธิ์รับเงินปันผลมากใช่หรือไม่นี่คือข้อแรกนะครับ ถ้ามีทุกวันก็ได้ทุกวันถ้าได้วันละ สี่หมื่น เดือนก็ล้านสองครับ บริษัทอะโทมี่จะคิดเงินให้เราทุกวันจ่ายเป็นรายสัปดาห์ คิดเงินให้เราทุกวันพุธจนถึงวันอังคาร แล้วก็จ่ายในอังคารถัดไป อันนี้คือรายได้รายวันรายได้รายวันหรือว่ารายครั้งนะครับ มีทุกวันได้ทุกวัน มีเดือนละครั้งก็ได้เดือนละครั้ง มีปีละครั้งก็ได้ปีละครั้ง มีสิบปีได้หนึ่งครั้งก็ได้หนึ่งครั้งนะครับ เขาเก็บคะแนนให้เราตลอด ไม่มีวันหมดอายุจนกว่าจะได้ค่าจับคู่ เข้าสู่ระบบอะโทมี่ยังไงก็ได้เงินครับ นะ นี่คือข้อดีของอะโทมี่นี่คือรายได้ข้อข้อข้อแรกนะ ต่อไปคือรายได้ข้อที่สอง Mastership Bonus นะครับ Mastership Bonus นี่คือเป็นเงิน all sale อ่ะเขาจะเอายอดขายทั่วโลกมาแบ่งจ่ายให้เท่าๆกันสำหรับคนที่ทำคุณสมบัติหรือว่าทำตำแหน่ง Mastership ได้ ตำแหน่ง Mastership ใน Atomy ตำแหน่งเริ่มแรกคือตำแหน่ง Sales Master ตำตำแหน่งถัดไปคือ Diamond Sharon Star Royal Crown แล้วก็ Imperial Master ตำแหน่งสูงสุด ใน Atomy คือ Imperial Master คนที่มีรายได้เดือนละ สาม ล้านบาท รับ Master รับ Mastership Bonus เดือนหนึ่งก็ประมาณ สอง ล้านบาทนะ Sales Master เนี่ย Sales Master ถ้าคุณดำรงตำแหน่ง Sales Master ได้ คนที่จะเป็น Sales Master ได้คือต้องมีคะแนนส่วนตัวอย่างน้อย เจ็ดแสน คะแนน เจ็ดแสน คะแนนหรือเป็นตำแหน่ง Special Agent นะครับ และต้องมียอดกลุ่ม ยอดกลุ่มทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งละ สองจุดห้า ล้านคะแนน ในในในทุกวันที่ สิบห้า หรือใน ทุกๆสิ้นเดือน ถ้าทุกๆวันที่ สิบห้า คะแนนคุณมาซ้ายสองล้านห้าขวาสองล้านห้าคะแนนส่วนตัวคุณมี เจ็ดแสน คะแนน คุณเป็นแล้ว Sales Master ครับ คุณจะได้เงิน all sale หรือ Mastership Bonus เนี่ย อยู่ราวๆหมื่นสามพันบาทครับ บวกลบนะ แล้วแต่ยอดนะ ถ้าในเดือนนั้นมี Sales Master หลายคนก็ตัวหารก็เยอะหน่อย ถ้ามี Sales Master น้อยคนตัวหารก็น้อยหน่อย ก็ได้เงินมากหน่อยอะไรแบบเนี้ย เงิน all sale มันดียังไง เพราะว่า คนมาคนมาก่อนเราอะคะแนนของเราก็คือคะแนนของเขาใช่ไหมคะแนนของเราก็คือคะแนนของ upline เรา ถ้า upline เราเป็น Sales Master เราเป็น Sales Master upline เรามียอด อ่าห้าล้านคะแนนเอเรามียอดสอง สองจุดห้าล้านคะแนน แต่ตำแหน่งเดียวกันอะโตมี่ก็บอกว่าให้เอา สองจุดห้า ล้านอ่ะมาบวกกับ ห้า ล้านคะแนนทั้งหมดอ่ะมีมีเท่าไหร่คุณเอา สิบเปอร์เซ็นต์ไปคูณแล้วก็หารแบ่งเท่าเท่ากันเพื่อความยุติธรรม เพราะว่าตำแหน่งเดียวกันผลงานเดียวกัน ต้องได้เท่าๆกันอะไรแบบนี้ครับ นะ ตื่นเต้นไหมครับ ตื่นเต้นไหม พอคุณดำรงตำแหน่งนะ คน Diamond แล้วคนเป็น Diamond Master ยังไงอ่ะคนคนอยากจะเป็น Diamond Master ต้องมีคะแนนส่วนตัวที่ หนึ่งจุดห้า ล้านคะแนนครับ หนึ่งจุดห้า ล้านคะแนนนะซื้อกินซื้อใช้สะสมไปเรื่อยตลอดชีวิตเดี๋ยวมันก็ถึงเอง หนึ่งจุดห้า ล้านคะแนน หนึ่งจุดห้า ล้านคะแนนแค่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทนะไม่ใช่นะ หนึ่งบาทในอะโทมี่มีค่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ คะแนนครับให้เยอะนะ คนที่จะเป็น Diamond ต้องมีคนข้างล่างเราประสบความสำเร็จนะ จะเป็นคนที่เราชวนเอง หรือเป็นคนที่เขาสมัครเข้ามาเอง เป็นคนที่ upline ส่งลงไป หรือเป็นคนที่ downline ของเราส่งลงไป ประสบความสำเร็จเป็น Sales Master ครับ ซ้ายสองคนขวาสองคนครับ จะอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกอย่าพูดภาษาไทยหรือภาษาต่างประเทศ ขอข้างล่างเรามีสองคนอ่ะซ้ายสองคนขวาสองคนเป็น Sales Master เราก็เป็น Diamond ครับ มีรายได้หนึ่งถึงสามแสนบาททันทีครับ นะดีไหม แล้วตำแหน่งสูงสุดคือ Imperial Imperial ต้องการ ซ้ายสอง Crown Master ขวาสอง Crown Master ครับ เพื่อมีรายได้เดือนละสามล้านบาทครับ ดีไหมครับ เป็นใครก็ได้ด้วยนะ ถ้าตอนนี้เราทำอะโทมี่ประสบความสำเร็จเป็นแค่ Star Master อย่างเงี้ยมีรายได้เดือนประมาณ สามแสนถึงห้าแสนบาทอย่างเงี้ยแล้วเราก็หยุดแล้วเราไม่ทำละ เราก็ส่งต่อให้ลูกเราลูกเรามาทำต่อ ลูกเราอาจจะขึ้นถึงแค่ Royal ลูกเราก็หยุดลูกเราไม่ทำต่อ ก็ยกให้หลานหลานมาทำต่อก็เป็น Imperial แบบนี้ก็ได้นะครับ แผนอะโตมี่ออกแบบมาว่าส่งต่อให้สาม generation นะตัวเราลูกเราและหลานเรานะครับ และที่สำคัญรายได้ข้อที่สาม รางวัลเงินสดจ่ายครั้งเดียวนะครับ หรือว่า Mastership Bonus และรางวัลการท่องเที่ยวนะ ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง อ่า Sales Master หรือว่าเป็น Diamond เนี่ย คุณไม่ได้เงินสดนะ คุณได้แค่ ของของรางวัลนะ เป็นของเครื่องสำอางอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บริษัทจะแจกให้คุณนะ เป็นเป็นของรางวัล เป็นเป็นของชำร่วย เอาพูดง่ายๆประมาณนั้น ถ้าคุณเป็นตำแหน่ง Sharon Rose ขึ้นไป Sharon Rose จนถึง Imperial คุณจะได้เงินสดและตั๋วท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีครับ <laughs> Sharon Rose รับเงินสดนะ ทุก ๆ ครั้งนะที่คุณขึ้นครั้งแรกที่คุณขึ้นตำแหน่งนะ Sharon Rose ครั้งแรกบริษัทให้คุณเลย ค่าเหนื่อยสองหมื่นแปดพันบาทครับจ่ายเป็นเงินสดเข้าเป๋าคุณครับ แจกบนเวทีให้คุณเห็นๆเลย Star Master เออ Diamond ได้สองหมื่นแปดครับจำผิดนะ Diamond ได้เงินสดสองหมื่นแปด Sharon ได้ Sharon ได้ห้าหมื่น Sharon ได้ห้าหมื่นนะครับ Star Master ได้สามแสน Royal ได้หนึ่งจุดห้าล้าน Crown Crown ได้สิบล้าน Imperial ได้สามสิบล้าน เบ็ดเสร็จถ้าคุณพิชิตทุกตำแหน่งได้สี่สิบสองล้านบาทครับ ซื้อหวยยังไม่ถูกนะ มาทำอะโตมี่สักสิบที คุณเป็น Imperial ได้อะได้สี่สิบสองล้านบาทคุณเอาไหมอ่ะ มาทำแบบ มาทำด้วยกันน่ะ ที่สำคัญพอคุณเป็นเป็นตำแหน่ง Royal เนี่ย บริษัทให้ให้เงินเดือนคุณใช้อีกเดือนละห้าหมื่นบาทนะครับ เงินกินเปล่าๆนะ ไม่รวมกับค่าจับคู่ Mastership Bonus นะ เป็นเงินกินเปล่าเนี่ย เดือนละห้าหมื่นให้รถยนต์หนึ่งคัน แต่ถ้าคุณถ้าคุณเป็น Crown ล่ะ Crown ให้ให้ให้เงินใช้เดือนละแสนห้าครับ รถยนต์หนึ่งคันครับ ถ้าเป็น Imperial ล่ะ ให้เดือนละสามแสนครับ รถยนต์หนึ่งคันครับ บ้านหนึ่งหลังครับ รถยนต์นี่มีคนขับให้ด้วยนะครับ จ่ายค่าคนขับให้เดือนละสองหมื่นห้า จ้างเลขาให้อีกหนึ่งคนนะครับเลขา เดือนละห้าหมื่นนะครับ ผมยังคิดเลยเอ้ยถ้าเกิดแฟนผมตายไปก่อนแล้วผมเป็นเรื่องเป็นอิมพีเรียลผมจะจ้างเลขาอ้อๆ <laughs> เดือนละห้าหมื่นอะโตมี่จ่ายให้อะไรเงี้ย นี่เป็นความคิดเล่นๆนะครับอย่า อย่าไปซีเรียสมากนะครับ ส่วนรายได้ข้อข้อสุดท้ายรายได้ข้อที่สี่นะครับเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ศูนย์การเรียนรู้ปกติเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจเครือข่ายเครือข่ายขายตรงอื่นเนี่ยเวลาเราจะเปิดศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราต้องใช้ใช้เงินตัวเองในการเปิดค่าเช่าค่าดูแลศูนย์เนี่ยก็ก็ต้องเงินของเราทั้งนั้นอ่ะแต่โตมี่บอกว่าเฮ้ย ยูไม่ต้องเดี๋ยวไอจ่ายให้เอง <laughs> คือเขาจ่ายให้เรา หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดยอดภายในศูนย์เราครับคือใครเป็นสมาชิกศูนย์เราซื้อกินซื้อใช้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเขาเอาเอา หกเปอร์เซ็นต์ ไปคูณ พี วี แล้วคิดคำนวณเป็นเงินมาให้กับเราครับเดือนหนึ่งจ่ายให้เราสองครั้งครับ ดีไหมครับ อ่า ท้ายสุดนี้คุณฟังอะโตมี่มาหมดแล้วฟังแผนมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในยุคของความไม่ แน่นอน นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปเร็วอะโลกเราเปลี่ยนไปเร็วมากวันนี้มีงานทำพรุ่งนี้อาจจะตกงานวันนี้สินค้าขายดีพรุ่งนี้อาจจะขายไม่ดีก็ได้ เราอยู่ในยุคของความไม่แน่นอน เอ ไอ ก็เข้ามาแทนคน โลกมันเปลี่ยนไปเร็วสงครามการค้าก็ก็เกิด โรคภัยไข้เจ็บก็รุนแรงขึ้นโรคระบาดก็รุนแรงขึ้นนะ เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ไม่ว่า เอ ไอ จะมาแทนเราไอ้คนเขียนโปรแกรมให้ เอ ไอ ทำงานก็ยังต้องล้างหน้าแปรงฟันใช่อยู่หรือไม่ วันนี้เราตกงาน เราก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันเรายังทำงานอยู่เราก็ยังต้องล้างหน้าแปรงฟัน ทำไมวันนี้เราไม่เปลี่ยนรายจ่ายเหล่านี้รายจ่ายในชีวิตประจำวันมาเป็นรายได้ในอะโทมี่ครับ แปรงสีฟันทองคำของอะโทมี่ ด้ามละสามสิบแปดบาทซื้อได้ไหมครับ ยาสีฟันหลอดละสี่สิบบาทซื้อได้ไหมครับ อดีตเรากลับไปแก้ไขไม่ได้ ปัจจุบันเราก็แก้ไขไม่ทันมีแต่อนาคตเท่านั้นครับที่เราเปลี่ยนได้แก้ไขได้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อะโทมี่ครับสวัสดีครับ